อีหยังเกาะ ผีไปไสเบิดเกาะ
นี่เขาไปปลูกหญ้าปลูกนี่ใส่ที่ใส่หยังมันก็สิ
ผีหนีไปตัดอ้อยเบิด
ตัว
โอ้ย
อ้าว ไอ้ต๋องถือหยังนั่งข้อมัวอยู่นี่ ไปเบิ่ง อันใดนั่น ไปเบิ่ง ให้เบิ่งนำแหน่ หัวแต่มาแหม
ผีไปตัดอ้อย ผีหนีไปตัดอ้อย
จ่มว่าอันเสี่ยวเพิ่นหนีกันเบิด
เสี่ยวหนี เสี่ยวผีหนีเบิดติ
เสี่ยวอยู่ป่าช้า
เออ หนีเบิด เขาดันไปปลูกหญ้าปลูกหยังเข้าไปหมดเนาะ
มัน
ที่รำคาญมันก็บอกให้หักแข้งหักขามันแน่แต่นอก ตบตามันตานี่แน่แต่นอก
พากันไปไสเบิดล่ะ
ที่จังซั่นล่ะมันไป
คนไปอันบุกรุก
บุกรุกที่มันไปปลูกหญ้าเขาหมดแล้วเด้นั่นน่ะ
บ่
ไปไสบัดนี้
เดี๋ยวไกลตา
ดีไปตัดอ้อยเบิด
ไปตัดอ้อยเบิด
มันฝากแต่เลขไว้เตี้ย มันฝากแต่เลขไว้ เอาเขียนให้แน่นี่ พุ่น
เขียนไหม
เขียนให้แน่
มาผี
ผีหนีไปตัดอ้อย ฝากแต่ตัวเลขไว้แล้วว่า
ผีหนีไปตัดอ้อยเบิด
เออ
มาหยังล่ะ อิหยังล่ะบัดนี้
ผีหนีไปตัดอ้อย
เจ็ด เลข 7 ที่เป็นหัวคือเลข 3 ตัวล่ะ
โอ้ เอา
ผีหนีไปตัดอ้อยเบิดแล้ว
นี่ไงบ่
726 อิหยังล่ะบัด
เขียนต่อกันบ่ได้บ่
40 อันใดล่ะบาด
ตัวนี้เพิ่นบาดนี้
อันใดล่ะ อิหยังบัดนี้
ไหนล่ะบัดทีนี้
21
21 บัดทีนี้
เก้าดิ
เอา
เอา
เอ้า มือคือไป
เลขพังมือ
ผีจับ เอาเก้า ผีจับเขียนบ่
ผีจับเขียนก็ได้ เอาแค่นั้นแล้ว ที่เขียน 9 ทำไปเขียน 21 บ่ยอม
บ่ยอม เขียนไหม
อ๋อ 90 มานะ
90 บัดนี้เอา
เอา
เอาว่าสิเขียน 9
เออ
เลข 2
คือเป็นสูตรนี่
เพราะว่าสิเขียน
หลายอามอายไปเนี่ย
เพิ่นไปเขียน แล้วว่าสิเขียน 91 แล้วเพิ่นไปเขียนเลข 21
726 แล้วก็มา 40 แล้วก็มา 21 แล้วก็มา 9 90
ผีมันบอกเราไปตัดอ้อยแล้ว
ใช่ใช่
เอา ผีหนีไปตัดอ้อย ฝากแต่เลขไว้
26 40
เนี่ย
พากันหนีไป
21
แม่น
90
0
แค่นั้นแหละ
726
นี่จะต้องเขียนลงพื้น
1 กรกฎาเนาะ
1 กรกฎา 68
เอา บ่ได้เขียนตัวนี้พี่น้อง แต่ว่าในนี่เราเขียน 21
เราจะเขียน 91 แล้วมาเขียน 90 มาที่นี่
ผีผัก
เออ
ผีผัก
สิเขียน 91 มาเขียน 90
มันขลาดใส่รถ
ฮะ
มันขลาดใส่เลย
ขลาดใส่ 90 นะติ
เออ
เอา
เอาไปพิจารณาสาม โอ้ย พิจารณาสองมึง ว่าไงครับ ผีอยู่ในป่าช้าหนีไปตัดอ้อยเบิดแล้วว่ะ
โอ้
ฝากเลขไว้ไปตัดอ้อยกันเด้อว่าติ
ผีฝากเลขไว้หนีไปตัดอ้อย
คุณพ่อใหญ่ต๋องครับผม ทิ้งท้ายแน่จังน้อย เอ้า อวยพรให้เอฟซีแน่
ก็ได้ส่ำนี่ล่ะ พากันนี่เอา ก็นำกันฝันต่อยอดต่อหยังไว้ซะพูน
ตัวมัก ตัวมักแน่ แน่ต้อง
มักตัวใดงวดนี้ มักตัวใด มักตัวใดแฮงสุด
ตัวเดียว ตัวเดียว
มักตัวใดแฮงสุด ที่เขียนไว้นี่
990 นี่ก็มัก
90 นี่ก็มัก
ห้วย 91 เฮาบ่มีติ
บ่มีแล้ว บ่เขียนเนาะ
ห้วย คือมื้อนั้นคือเอา 91 ไว้
นั่นแหละ ก็บ่เขียนให้ ก็เขียน 90
21 นั่นดิ ผีผลักไส
เออ ที่เขียน 91 เจ้ามาเขียน 21 อีกดิ
ใช่ 91 มันมักอยู่
ใช่ล่ะ
มันออก
ใช่ล่ะ ดินสออยู่ใช่ล่ะ
ว่างั้นมันออกเก้าหยัง
92
อ๋อ 92
เออ บ้านนี้มัน 91 มันเคยติดนะ
ใส่ละปากกา โอ้ย นำอีกแล้วนะมันนะ
ของใจเว้ย
โอ้ นำแฮงๆ กัน โอ้
ครับ ของใจมันบ่ได้
ยังไง เอา 91 นี่อ่ะ ย้ำชัดๆ ย้ำอีกตัวเลขหนึ่ง เอา วงกลมเลย วงกลมเลย
เอาเด้อ 91 เด้อ นี่เด้อ
นี่อ่ะ
เปล่า 91 บ่ได้ลงให้เนาะ
นี่
91 ไม่ได้ลงให้ ก็เลยเขียนให้ใหม่
เอา ข้อที่นี่ ออก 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 ออก
อ๋อ
ผ่านอยู่ตัวบัดนี้
เออ ผ่าน
ได้หมดทุกตัวแล้วเนาะ
เออ
ได้หมดทุกตัวแล้ว ตั้งแต่ 726
726
40
40
แล้วก็
21
21 21 นี่เพิ่งเขียน
เพิ่งเขียน
แล้วก็อันนั้น 90 ก็เพิ่งเขียน
แล้วก็มา
แล้วก็ลืมตัวนี้
ลืมตัวนี้
91
91
นะ อาจจะมาก็เลยแถม
อันนั้นเฮาว่าสิ
แถม เขียน แถมสองตัวนี้แถม
เขียน 91 แล้วมันเขียน 90
ว่าสิเขียน 91 แล้วมาเต็ก 90 แล้วว่า เอา
มันหายไป
โอเคครับผม
ครับ ผม โชคดีนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทุกคน ทุกคน ทุกคน
ครับ สวัสดีครับ